วันนี้เรามาอยู่กันที่ถ้ำโบ้นะครับ จังหวัดเพชรบุรี จุดเริ่มต้นของถ้ำโบ้มาจากพี่คนนี้เลย เจ้าหน้าที่บอกไว้ ถ้ำทะลุมิติ วันนี้มาอากาศสุดยอดเลยฝนตกอย่างแรง อย่างแรงของจริง นี่อันนี้เป็น ทางเข้า บรรยากาศทางเข้าถนนแบบสวยมาก นะครับขอถามอีกอย่างได้ไหมครับ ถ้ำโบ้ทำไมเขาเรียกว่าถ้ำโบ้ครับมันมาจากอะไรนะ
มันเป็นถ้ำใหญ่ถ้ำจัมโบ้เลยฮะ
อ๋อย่อมาจากจัมโบ้
ใช่ปกติเมื่อก่อนเขาจะเรียกถ้ำโบ
ถ้ำอ๋อ
เรียกไปเรียกมาเลยเพี้ยน
อ๋อ
เลยเป็นถ้ำโบ้เลยเป็นถ้ำใหญ่
โอเคครับ
<laughs> มันเป็นรูโบสมัยก่อน
อืม
เรียกไปเรียกมาเลยกลายเป็นโบ้ไป
โอเคครับ
เพราะเป็นถ้ำใหญ่อะไรจัมโบ้อะไรประมาณนี้
<laughs> แล้วว่าชื่อมันทำไมมันโบ้เพราะอะไรแล้วทำไมเขาเรียกว่าเขาอีบิดเหรอ
เขาอีบิดสมัยก่อนแต่จะจริงป่ะเราก็ไม่รู้นะรุ่นปู่รุ่นย่าก็เล่าให้ฟังว่ามีเรือสำเภา
ผมขอท่ายหน่อยนะอ่าฮะ อ่าฮะ
เมื่อก่อนไปท้องทะเลทั้งหมด
อ่าฮะ
สมัยโบราณนะ
ครับ
แล้วมีเรือสำเภาล่องมา แล้วมาตำยอดเขาเลยบิดเขาว่าอย่างนั้น
อ๋อ
แต่เมื่อรุ่น100 ปีที่แล้วก็เล่าต่อๆกันมานะ
อืม ครับ
ตรงหมู่บ้านอูตะเภา หมู่6หมู่ผู้ใหญ่เอกสิทธิ์อ่ะ เขาขุดบ่อหลวงสระหลวงสมัยก่อนนะเขาก็เจอซากเรือ
ครับ อ๋อเป็นเรือพวกเรือสินค้าสมัยก่อนเรือสำเภา
ใช่เป็นเรือสำเภาอะไรประมาณนี้เจอซากเรือ
อืม
ก็เลยเป็นที่มาของเขาอีบิด
อืมเพราะว่าเรือมาชน
ประมาณนั้น
อ๋อ โอเคครับขอบคุณนะครับ
ครับผมตรงนี้น่าจะมีประวัติไอ้ตรงที่เขาให้สแกนอะไรตรงนั้นน่าจะมี
อ๋อตรงสแกนข้างหน้าฝนตกปล่อยๆจากการขึ้นถ้ำ เรากำลังเดินทางเข้าสู่ ถ้ำมิติถ้ำโบ้ ตรงนี้จะเป็นจุดลงทะเบียนเข้ามา ตรงนี้ตกแต่งได้น่ารักมาก Welcome Welcome ถ้ำโบ้ โหเห็นไหม ปากถ้ำ ปากถ้ำอยู่ตรงนี้ ตรงนี้มีห้องน้ำบริการด้วย สามารถ ติดต่อเบอร์นี้ได้ถ้าเกิดมีอะไรอันตราย ข้อห้ามข้อเตือน สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมที่นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆเจ้าที่เราก็ เคารพ ขออนุญาต ขึ้นไปเยี่ยมชม ถ้ำโบ้ด้วยนะครับขอให้การเดินทางครั้งนี้ปลอดภัย โอ้ยเขาอีบิด สุดยอดเลย สวยงามมาก ใส่กางเกงขายาวเสื้อแขนยาวนะครับเพราะว่าที่นี่ค่อนข้างยุงค่อนข้างเยอะเลย เพราะว่ามันเป็นป่า ต้นไม้เยอะแล้วก็ชื้น โอ้อันนี้ถือว่าอากาศดีนะเนี่ยฝนตกเบาๆแล้วก็ เดินขึ้น แนะนำให้ใส่รองเท้าที่ มีดอกยางนะครับเพราะว่า
ลื่นค่ะ
ทั้งที่ถ้าเกิดฝนไม่ตกก็น่าจะลื่น ฝนตกก็ยิ่งลื่นกว่าเดิม แต่ทางขึ้นสวยนะ
สวย
บรรยากาศดีเลยแหละ ถามลุงด้วยความรู้เรื่องเขาอีบิด กับถ้ำโบ้ เป็นเหมือนแบบ ประวัติตำนาน ปรัมปรา ถ่ายเลยสวยมาก ระยะทางขึ้นไม่ เขาเรียกว่าระยะทางไม่ไกลแต่ว่า มันชัน ค่อนข้างชันมากๆประมาณ60องศา70องศา เนี่ย ดิ่งขึ้นไปเลย เจ้าที่ก็จะมีเชือกไว้ให้จับ ในจุดที่มันค่อนข้าง ดิ่งและ มีโอกาสที่จะลื่น เราก็ ค่อยๆก้าวไป ไม่น่าเชื่อว่าธรรมชาติมันแบบ สรรสร้างให้มันมีสิ่งแบบ เขาเรียกว่าสิ่งน่า มหัศจรรย์
ระวังบุ้งนะ
เราจะใกล้ เข้าไปในถ้ำแล้วโห กว้างมาก ไข่นกเต็มไปหมดเลยครับ มีแต่ขี้นก
เต็มเลยอ่ะ เต็มมือเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปล้าง ขี้นกนกมันเยอะ กลิ่นขี้นกเต็มเลย จะได้เนี่ยกลิ่นขี้นกมันเยอะไปหน่อย แต่มันสวยอะสวยโคตรเลย ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ตรงกลางแล้ว พอมองออกไป ปากถ้ำ โคตรสวยครับสวยมาก สวยจริงๆ แต่ในนี้มันนกมันจะเยอะมากเลยนะ นี่ อันนี้หินที่เป็น โดนกัดเซาะเป็นร่อง เนี่ยตามร่องหินจะเป็นที่อยู่อาศัยของนกไปหมดเลย เพราะตลอดทางจะมีแต่ ขนนกกับไข่นกที่ร่วงลงมา อันนี้เป็นบรรยากาศโดยรอบ ถ้ำโบ้ มันกว้างมาก แล้วก็นกก็เยอะมาก เรากำลังจะไปจุดไฮไลท์ของถ้ำโบ้กัน ตรงนี้คือแบบไฮไลท์จริงๆ อุ้ย สุดยอดโคตรสวย โอ้โห ไม่น่าเชื่อครับ โอ้โหทะลุมิติ เชี่ย เอาครับ นักเดินทางเรานำไปหนึ่งแล้วครับนี่ โอ้โห อันนี้คือต้องมาของจริงอ่ะ โคตรสวยเลย มีทะเลหมอกขึ้นด้วย โห สุดยอด นี่ดูทะลุมิติ แต่จริงๆมันต้องถ่ายจากข้างในออกมาข้างนอกถึงจะสวย เดี๋ยวเราจะไปทำคอนเทนต์นั้นกัน หน้าหันไปอีก90องศา โอเค อุ้ยสวย 1 2 เมฆโคตรดีอ่ะ 1 2อุ้ยสวย 1 2อีกรูปหนึ่ง 1 2บิดตัวมานิดนึง บิดตัวมาหน่อย บิดมาเลย หัน นั่นแหละเค1 2ฮึบ 1 2ครับบรรยากาศรอบๆของถ้ำโบ้ ภายนอกนะ ขอเก็บสุดท้ายหน่อย เดี๋ยวเราจะไปแล้ว ตรงนี้ก็สวย ตรงนี้ก็สวยเลยอ่ะ เห็นยอดเขา เห็นภูเขา แล้วก็เห็นทะเลหมอก คุ้มมากที่ได้มา ตอนแรกจะไม่ได้ขึ้นแล้ว ฝนตก โห นกเยอะมาก อุ้ย อะไรอ่ะ นกเยอะมาก นกพิราบบินเป็นแบบพายุเลยอ่ะ โอ้แล้วด้วยเนี่ยมันกลับเข้ารังแล้วมันน่าจะตื่นเลยสักอย่าง เยอะมากๆอ่ะ โอ้โห สุดยอด นี่มัน ตามริมหน้าผาเนี่ย เป็นร่องๆเนี่ย เป็นรังนกหมดเลย ตอนนี้เราอยู่กัน ข้างนอก ดู โอ้โห เนี่ย มีแต่นกอาศัยอยู่ กว้างมากและบนที่พื้นที่เราเนี่ยยืนเนี่ยไม่มีดินมีแต่ขี้นก ใครมาที่นี่ก็ติดแมสมาหน่อยก็ดีเพราะว่าขี้นกมันเยอะมากเลยอะ แต่ว่า คือมาก็คุ้มเพราะว่ามันสวยมากจริงๆบอกเลยคือถ้ำเดินไม่ได้ยากนะนิดเดียว เดินขึ้นมานิดเดียวอะแต่ว่าความสวยคือแบบมัน unseen อะแบบเฮ้ย ที่อื่นมันอาจจะไม่มีอะ บางที่ต้องขึ้นสูงๆแต่ที่เนี่ยมันใช้เวลานิดเดียว แต่แค่มันแบบมันชันเฉยๆขึ้นมานิดเดียวก็ถึงแล้ว มันจะมีเนี่ยช่องเนี้ยเป็นช่องทะลุมิติ ตรงนี้ก็สวยนะ โอ้โหสวยอะเนอะ
ธรรมชาติแบบ
เสร็จแล้วภารกิจ ถ้ำโบ้ ใครมาตอนขึ้นก็เดินปกติแหละแต่ตอนลงให้ลงข้างเพราะว่าจะได้ไม่ลื่นเพราะว่า ขี้นกมันเยอะมาก
แล้วมันลื่นด้วย
เพราะว่า เราเหยียบไปมันมีแต่ขี้นกมันไม่ถึงตัวพื้น มันก็เลยทำให้เราลื่นได้